หัวหน้าบอกความเคารพจ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนั่งลง
ขอบคุณค่ะคุณครู
นั่งลง คราวที่แล้ว เรียนจังหวะไป3ชั้น2ชั้นและชั้นเดียว จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
ขอทวน3ชั้นก่อน3ชั้นดูจากจังหวะทางนู้นจังหวะฉิ่ง3ชั้นว่าง1ห้องแล้วก็ฉิ่งว่าง1ห้องแล้วก็ฉับ นะทำมือเริ่มจากฉิ่งก่อนนะทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ เอาเตรียมพร้อม3ชั้นนะ ห้องโน้ตเอาโน้ตตรงไหนดีได้หมดยัง จริงเหรอหมดทั้งเพลงกันนะ เอางั้นทวนทั้งเพลงเลย3ชั้นก่อนนะ เริ่มต้นตัวแรกที่ตัวไหน3ชั้นฉิ่งที่ตัว ตอนนี้แม้และฉับที่ตัว เว้น1ห้องทั้งเพลงนะ เตรียมท่องเองนะ1 2 3
โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี เรโดลาซอนลา
ทีโดมีโดเรโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน มีมีฟามีเลเล เลมีเรโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน ซอนลาทีซอนเล ลาทีลา ซอน ซอนลาซอนฟาเล ฟาลาซอนมีโด โดมีเล เลเลลาทีลาซอนกับต้นของชั้นแรก โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโดโด โดโดโด ได้ไหม จบด้วยฉับตลอดนะท้ายห้องนี้จะจบด้วยฉับทั้งหมดเลย นะ